สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะครับ สวัสดี FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับผม สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ สวัสดี FC นะทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่เข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับ พี่พ่อป้าทุกท่านทุกคนนะครับ ไปดูบรรยากาศคลิปกันนะครับผม FC น่ารักทุกท่านครับ ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่นะครับ สวัสดี FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับผม FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ อย่าลืมซื้อเหรียญซื้อติ๊กเกอร์ให้ช่องโจ้สายลุยด้วยครับ อย่าลืมเข้าไปดูคลิปย้อนหลังโจ้สายลุยนะครับ สวัสดีพ่อแม่นะครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่เข้ามาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ก็อยู่ไร่อยู่สวนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูมะม่วงขี้ขมิ้นกันนะครับ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยครับผม นี่ก็คือสวนยางนะครับ สวนยางเล็กสวนยางน้อยนะครับ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูมะม่วงขี้ขมิ้นกันนะครับว่าใหญ่ถึงไหนแล้วนะครับ FC นี่นะครับ บรรยากาศมันอยู่ไร่อยู่สวนนะครับ FC นี่นะครับ มะม่วงขี้ขมิ้นนะครับ นี่นะครับ ลูกใหญ่แล้วนะครับ FC นี่ เห็นไหมครับผม FC เห็นไหมครับผม มะม่วงขี้ขมิ้นนะครับ FC นี่นะครับ ลูกใหญ่แล้วนะครับ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนี่ FC ลูกใหญ่แล้ว รอกินสุกมันนะครับ FC งามตึงเลยนะครับ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับนี่ ดูบรรยากาศกันได้เลยนะครับ อยู่ไร่อยู่สวนนะครับผม FC นี่นะครับ มะม่วงขี้ขมิ้นนะครับผม FC นี่นะครับ ลูกใหญ่เลยนะครับ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้นะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุย ทางนู้นก็คือสวนกล้วยนะครับผม FC ทางนู้นก็คือสวนกล้วยนะครับ คือสวนกล้วยสวนอะไรนะครับ ปีนี้ฝนไม่ตกนะครับผม FC แห้งแล้งนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศมาไร่มาสวนนะครับ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ วันนี้มาติดตามคลิปนี้กันนะครับผม เป็นการแกะออนแล้วก็ถ่ายคลิปให้ FC ได้ดูกันนะครับผม อยู่กับช่องโจ้สายลุยครับผม บรรยากาศนะครับ อยู่ไร่อยู่สวนนะครับผม FC นี่นะครับ เกี่ยวไปหาข่าป่ามาแล้วนะครับผม ได้พอดีลวกนะครับผม นี่นะครับ บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับ FC น่ารักท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ นี่นะครับ อยู่ไร่อยู่สวนนะครับ ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้นะครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ขอบคุณ FC นะทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับ เมื่อกี้โจ้สายลุยขึ้นมาคนเดียวเลยนะ หลบลงไปเอายายอยู่บ้านอีกนะครับ ยายอยู่บ้านก็ไม่ไหวนะครับ ยายอยู่บ้านก็ร้อนนะครับ FC นี่นะครับ บรรยากาศสวนยางนะครับ FC สวนยางเล็กสวนยางน้อยนะครับ FC นะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับ บรรยากาศรอบค่ำนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับ FC นะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้นะครับ ดูบรรยากาศกันได้เลยนะครับ นี่นะครับ อยู่ไร่อยู่สวนมาเหมือนเดิมนะครับ FC นี่นะครับ อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้กันนะครับ ขอบคุณ FC นะล่ะ ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยนะครับ บรรยากาศนะครับ อยู่ไร่อยู่สวนเหมือนเดิมนะครับ FC นี่นะครับ สวนยางนะครับ FC บรรยากาศ อยู่ไร่อยู่สวนนะครับผม ถ่ายคลิปแถวด้านบนเราก็ซ่อมรางน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ FC นะล่ะ ทุกท่านทุกคนนะครับผม อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ดูบรรยากาศกันได้เลยนะครับ นี่นะครับ ข้าอยู่ไร่อยู่สวนนะครับ มาไร่มาสวนนะครับ FC นะล่ะ ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ไร่อยู่สวนนะครับ เหมือนกัน มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ ที่เข้ามากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยนะครับ ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ นะครับ สวนยางใหญ่ ยางใหญ่แล้วก็ใบป่งใหม่เลยนะครับ ใบยางเริ่มป่งเลยนะครับ FC นะล่ะ ทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยครับ ที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับ มาไร่มาสวนนะครับผม มาขนเบี้ยยางที่เราขนขึ้นมาไว้นะครับ FC เลยนี่นะครับ เลยทำคลิปให้ FC ได้ดูกันเลยนะครับผม นี่นะครับ บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับผม เมาะๆ แมะๆ อยู่บ้านก็ไม่เป็นท่านะครับ FC ต้องหาคลิปให้ FC ได้ดูกันนะครับ เมื่อคืนก็ได้ดูคลิปเขาฟ้อนเขารำกันนะครับ FC นะล่ะ ทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยครับผม ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ นะครับผม คุณ FC นะล่ะ ทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับผม ก็อยู่ไร่อยู่สวนนะครับ นี่นะครับ ก็สวนยางกันนะครับ FC นะล่ะ ทุกท่านทุกคนนะครับ ปีนี้ก็ใบมะขามนะครับ ใบมะขามส้มก็เป็นดอกเลยนะครับ FC นี่นะครับ ต้นมะขามนะครับผม ใบดกเลยนะครับผม เป็นดอกดกเลยนะครับ ปีนี้นะครับ FC นี่นะครับ มะขามส้มนะครับผม FC นี่นะครับ กาดอยู่ไร่อยู่สวนนะครับผม อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้นะครับ บรรยากาศนะครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ขอบคุณ FC นะล่ะ ทุกท่านทุกคนนะครับ คนที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ คนที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยนะครับ ที่บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับ มาไร่มาสวนนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยครับ กดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยนะครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ด้วยครับผม ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ใบยางใหญ่แล้วก็ใบยางก็ป่งแล้วนะครับผม ยางใหญ่นะครับผม ใบเริ่มป่งมาอีกแล้วนะครับ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้กันนะครับผม บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับ มาไร่มาสวนเหมือนเดิมนะครับ FC นี่นะครับผม ส่วนใหญ่นอนอยู่ในเถียงนะครับผม ส่วนเราก็ทำคลิป บรรยากาศทำคลิปกันนะครับ นี่นะครับ ก็อยู่ไร่อยู่สวนนะครับ ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ขอบคุณ FC น่ารักท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้นะครับ นี่นะครับ การมาไร่มาสวนนะครับ ทางนู้นก็คือแคมสวน คือแคมเถียงนะครับผม คือสวนยางใหญ่แล้วนะครับ ใกล้จะป่งยางใหม่ ป่งใบเลยนะครับผม ถอดยอดใหม่แล้วนะครับ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยครับ การสวนยางเล็กสวนยางน้อยก็ใหญ่แล้วนะครับ FC น่ารักทุกท่านทุกคนครับ ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ การอยู่ไร่อยู่สวนนะครับผม เหมือนเดิมนะครับ FC นี่นะครับผม บรรยากาศกันนะครับผม ที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุย ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกัน ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยครับผม ที่มากดไลค์ แชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยครับ บรรยากาศนะครับ อยู่ไร่อยู่สวนนะครับ นี่นะครับผม FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ กดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ จุบุ จุบุ